สำนักงานการวิจัยแห่งชาติร่วมบ่มเพาะอาจารย์อาชีวศึกษาผ่านโครงการนวัตกรรมสายอาชีวศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยงานวิจัยและนวัตกรรม จิสด้าร่วมกับศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติรับมอบผลึกโปรตีนหลังจากถูกส่งขึ้นไปทำการทดลองบนอวกาศเพื่อพัฒนาเป็นยาต้านมาลาเรียจากองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น ไนเทคร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและสสสเปิดตัวแอปพลิเคชัน Food Choice ตัวช่วยตัดสินใจซื้อสำหรับผู้บริโภคที่สามารถเปรียบเทียบและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้อย่างรวดเร็ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Most News นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปร่วมติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมทั้งในและต่างประเทศตลอดจนความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทั้งจากภาครัฐและเอกชนกันนะครับ
ค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันณัฐวีรนุชกิติพรค่ะ
และผมคุมารินทร์นะครับวันนี้มีเรื่องราวของอาหารนะครับที่หลายคนให้ความกังวลโดยเฉพาะพ่อแม่ห่วงเด็กว่าเรื่องของหลักโภชนาการหลังจากนี้เด็กเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปจะทำอย่างไรให้คงเรื่องของพฤติกรรมการกินที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการวันนี้มีเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาช่วยเสริมด้วยนะครับ
ค่ะรวมไปถึงจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวการดำเนินงานของหน่วยงานภายใต้กระทรวงอวที่ได้มีการรับมอบผลึกโปรตีนจากอวกาศจากทางแจ็กซ่านะคะซึ่งทั้งหมดก็เตรียมที่จะเดินหน้างานวิจัยยาที่สามารถนำมาต้านมาลาเรียได้ค่ะ
ครับ ครับช่วงแรกนี้เราไปที่ภารกิจของสถาบันการวิจัยแห่งชาตินะครับซึ่งล่าสุดนี้ได้ร่วมบ่มเพาะอาจารย์อาชีวศึกษาผ่านทางโครงการนวัตกรรมสายอาชีวศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยงานวิจัยและนวัตกรรมครับ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาหรือสอส จัดกิจกรรมบ่มเพาะอาจารย์ผู้จัดโครงการนวัตกรรมสายอาชีวศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพัฒนาครูหรือบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักการเขียนข้อเสนอโครงการสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่ถูกต้องและพัฒนาผลงานให้มีศักยภาพตรงความต้องการของกลุ่มผู้ใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงรวมถึงการพัฒนาผลงานสิ่งประดิษฐ์ให้ได้รับการส่งเสริมพัฒนาต่อยอดไปสู่การเพิ่มมูลค่าสิ่งประดิษฐ์รวมทั้งสามารถพัฒนาผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมให้มีศักยภาพในการขึ้นทะเบียนบัญชีสิ่งประดิษฐ์ได้ โอกาสนี้ดรวิภารัตน์ดีอ่องรองผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้ระบุว่าวชและสอสได้ร่วมกันเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพขีดความสามารถด้านการวิจัยและพัฒนาอาชีวศึกษาโดยมีเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะดำเนินการเร่งรัดพัฒนาการวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมให้มีคุณภาพสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรมและได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านอาชีวศึกษาให้มีความเข้มแข็งบนพื้นฐานสติปัญญาความรู้ทางเทคโนโลยีและคุณธรรมจริยธรรมพร้อมทั้งกระตุ้นและส่งเสริมนักวิจัยสายอาชีวศึกษาให้มีการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศที่มุ่งหวังขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมด้วยการวิจัยและนวัตกรรมสำหรับกิจกรรมบ่มเพาะอาจารย์ผู้จัดการโครงการนวัตกรรมสายอาชีวศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรมมารวยการ์เด้นกรุงเทพมหานครซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการบ่มเพาะใน ห้า ด้านหลักได้แก่ด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรด้านการสาธารณสุขสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพด้านการพัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์อุปกรณ์อัจฉริยะด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมและด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ นี่คือตัวอย่างสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับเรื่องของการพัฒนาพื้นฐานด้านการศึกษาซึ่งอาศัยอาจารย์อาชีวะและเป็นอาจารย์หลักสำคัญในการพัฒนาเรื่องของเยาวชนและเด็กที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะจากเรื่องราวของทางด้านของการศึกษานะคะมาติดตามเรื่องที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนะคะซึ่งทางจิสด้าและสวทช.ได้ร่วมกันรับมอบผลึกโปรตีนหลังจากที่มีการส่งขึ้นไปทดสอบนะคะบนอวกาศเพื่อพัฒนาเป็นยาต้านมาลาเรียจากทางแจ็กซ่าค่ะ
ครับ
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือจิสด้าร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.และองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือแจ็กซ่าได้จัดพิธีรับมอบข้อมูลการกระเจิงของแสงจากผลการฉายแสงซินโครตรอนกับโครงสร้างผลึกโปรตีนอวกาศจากผลงานวิจัยหัวข้อการทดลองปลูกผลึกโปรตีนในอวกาศเพื่อพัฒนายาต้านโรคมาลาเรียของดรชัยรัตน์อุทัยพิบูลนักวิจัยอาวุโสศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือว่าไบโอเทคสวทช.โดยมีศาสตราจารย์ดรยงยุทธยุทธวงศ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและที่ปรึกษาสวทช.ร่วมเป็นประธาน ดร.ปกรณ์อาภาพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนได้เปิดเผยว่าสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีในการวิจัยผลึกโปรตีนในอวกาศเพื่อนำมาพัฒนายาต้านโรคมาลาเรียโดยในเบื้องต้นทางไบโอเทคสวทช.จะมีการนำข้อมูลที่ได้รับไปศึกษาต่อเพื่อเปรียบเทียบข้อมูลโครงสร้างโปรตีนที่ได้จากการปลูกผลึกโปรตีนบนผิวโลกมาช่วยในการออกแบบยาต้านมาลาเรียชนิดใหม่ต่อไป
ปัจจุบันเนี่ยนอกจากเรื่องภาพถ่ายดาวเทียมแล้วเนี่ยมีการส่ง ผลิตโปรตีนผลิตโปรตีนขึ้นในอวกาศนะครับซึ่งเป็นโครงการ National Space Exploration ซึ่งโครงการนี้JAXA ให้ความร่วมมือกับเราอย่างดีมากนะครับส่งเสริมเราเขาให้ นำส่ง ผลึกโปรตีนเนี่ยไปสู่ การ ไอ เอส เอส นะครับตอนนี้กลับมาได้ผลงานกลับมาแล้วนะครับได้เป็นผลึกโปรตีนได้เป็นข้อมูลกลับมาให้ Biotech นะครับของ เอ็น เอส ที ดี เอ สวทช ได้ไปใช้งานต่อไปศึกษาต่อในเรื่องการผลิตยาไข้มาลาเรียนะครับเพราะว่าเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีมากครับ
ขณะที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยงยุทธได้ระบุถึงความร่วมมือกับทางแจ็กซ่า โดยระบุว่าได้ให้ความสำคัญกับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผลึกโปรตีน จากที่ถูกส่งขึ้นไปทำการทดสอบบนอวกาศ เพื่อพัฒนาเป็นยาต้านมาลาเรีย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วยโรคมาลาเรียต่อไป
การที่เราร่วมมือกับ แจ็กซ่าเนี่ยแล้วก็ได้ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผลึกที่ตกในอวกาศมาแล้วเนี่ยจะทำให้เราสามารถไปทำงานเพิ่มเติมและเราก็หวังว่าจะได้โครงสร้างที่สมบูรณ์เสียทีหลังจากรอมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งโครงสร้างที่สมบูรณ์นี้จะช่วยอย่างมากในการที่เราจะสามารถไปออกแบบยามาลาเรียที่ดีขึ้นกว่าเดิมอีกได้ครับ
สำหรับโครงการวิจัยวิทยาศาสตร์อวกาศและการทดลองในอวกาศหรือว่าโครงการ National Space Exploration ของ จิสด้า โดยความร่วมมือของทางสวทช ถือว่าเป็นงานวิจัยไทยชิ้นแรกที่ จิสด้า ได้ผลักดันให้ไปทดลองบนสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส ได้สำเร็จ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีงานวิจัยของคนไทย เพื่อคนไทยบนสถานีอวกาศนานาชาติ โดยแจ็กซ่า ได้ดำเนินการส่งงานวิจัยของไทย ไปทดลองให้บนสถานีอวกาศ เป็นจำนวนทั้งหมด สอง ครั้ง จนได้ผลผลึกโปรตีนอวกาศที่สมบูรณ์ และมีคุณสมบัติพร้อมสำหรับการวิเคราะห์เพื่อนำมาพัฒนายาต้านโรคมาลาเรียต่อไป ก็ถือว่าเป็นผลงานวิจัยของคนไทยที่ได้มีการนำไปพัฒนาบนอวกาศนะคะซึ่งขั้นตอนต่อไปทางนักวิจัยเองก็เตรียมที่จะมีการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆที่ได้เพื่อนำมาพัฒนายาในการต้านโรคมาลาเรียต่อไปค่ะ
ครับ ครับไปที่เรื่องของอาหารกับความกังวลเรื่องของหลักโภชนาการอาหารที่มาพร้อมกับหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ก็จะมีเรื่องของความกังวลเรื่องของคุณค่าทางอาหารนะครับล่าสุดนี้ทางกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
เนคเทค และสสสได้เปิดตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Food Choice นะครับสแกนก่อนกินเป็นนวัตกรรมด้านสุขภาพนะครับช่วยให้ผู้ใช้แอปพลิเคชันนั้นสามารถตัดสินใจในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้อย่างรวดเร็วภายใต้โภชนาการที่ถูกต้องและมีความเหมาะสมนะครับ ดร.สาธิต ปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรองประธานกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสพร้อมด้วยแพทย์หญิงพันพิมลวิปุลากรอธิบดีกรมอนามัยดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และดรชัยวุฒิวิวัฒน์ชัย ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ เน็กเทค ร่วมแถลงข่าวผลการพัฒนาเครื่องมือให้ความรู้ด้านโภชนาการหรือ Food Choice เพื่อช่วยผู้บริโภคในการตัดสินใจ เปรียบเทียบและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้อย่างรวดเร็ว โดยดรสาธิตกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส เพื่อคิดค้นเครื่องมือเพื่อช่วยในการแก้ปัญหาดังกล่าว ซึ่งมีความเหมาะสมกับพ่อแม่ที่ต้องการเลือกผลิตภัณฑ์อาหารให้กับเด็ก ให้เด็กได้คุณค่าทางโภชนาการที่มีความเหมาะสม ลดปัจจัยเสี่ยงของโรคอ้วน และปัญหาสุขภาพช่องปากสำหรับเด็กในวัยเรียนขณะที่ดรชัยกล่าวว่าเป้าหมายสำคัญของ เน็กเทค โดย สวทช ที่มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศขั้นสูง เพื่อสร้างฐานรากทางเทคโนโลยีให้กับประเทศ เน็กเทค จึงทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและพันธมิตรมาเป็นระยะเวลายาวนาน เพื่อผลักดันให้เกิดระบบนิเวศของการใช้เทคโนโลยีที่วิจัยและพัฒนาขึ้นให้เกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากหนึ่งในนั้นคือการสร้าง Big Data Analytics Platform ที่เชื่อมโยงข้อมูลอาหารและโภชนาการทั้งในและนอกรั้วโรงเรียนกับสุขภาวะของเด็กนักเรียน เพื่อให้ทุกภาคส่วนสามารถเห็นข้อมูลสนับสนุนของตนเองได้อย่างชัดเจน ซึ่งแอปพลิเคชัน Food Choice จะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถทราบสถานการณ์แนวโน้มผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มที่วางขายในท้องตลาดและพฤติกรรมการบริโภคได้อย่างต่อเนื่องรัฐบาลสามารถใช้ข้อมูลที่วิเคราะห์เชิงลึกนี้ วางแผนและกำหนดนโยบายเพื่อส่งเสริมสุขภาพได้อย่างตรงเป้า ด้านแพทย์หญิงพันพิมลเปิดเผยถึงแอปพลิเคชัน Food Choice ครั้งนี้ เมื่อสแกนบาร์โค้ดจากผลิตภัณฑ์ข้อมูลบนฉลากโภชนาการจะถูกแสดงในรูปแบบที่สามารถเข้าใจได้ง่าย ช่วยให้ผู้บริโภคในการตัดสินใจ เปรียบเทียบและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวกันได้อย่างรวดเร็วโดยมีการจำแนกสีของผลิตภัณฑ์เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกบริโภคและกำหนดปริมาณการกินได้อย่างเหมาะสมดังนี้ หนึ่ง สีเขียวหมายถึงปริมาณพลังงานหรือสารอาหารอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด สอง สีเหลืองหมายถึงปริมาณพลังงานหรือสารอาหารอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง สาม สีแดงหมายถึงปริมาณพลังงานหรือสารอาหารอยู่ในเกณฑ์ที่สูงเกินสองเท่าของเกณฑ์ที่กำหนดและ สี่ สีฟ้าหมายถึงปริมาณโปรตีน แคลเซียม วิตามิน บี สอง ซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีแต่มีปริมาณต่ำกว่าเกณฑ์มาก ซึ่งหากผู้ใช้งานสแกนบาร์โค้ดบนผลิตภัณฑ์แล้วไม่พบข้อมูล ผู้ใช้สามารถถ่ายภาพและแชร์รูปภาพของผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ด้านหน้าผลิตภัณฑ์และข้อมูลโภชนาการ ส่วนประกอบผลิตภัณฑ์และเลข อย. สิบสาม หลัก เพื่อเพิ่มเติมข้อมูลในแอปพลิเคชันให้ทันสมัยและครบถ้วนอยู่ตลอดเวลาได้ นี่เป็นอีกหนึ่งก้าวด้านนวัตกรรมนะครับที่สามารถเกิดขึ้นเพียงใช้การสแกนบาร์โค้ดจากมือของผู้บริโภค เพื่อตรวจสอบเรื่องของโภชนาการอาหาร และทำให้การตัดสินใจในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นั้นง่ายขึ้นภายใต้โภชนาการที่มีความเหมาะสมนะครับ
ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้าพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อกับช่วงรอบรู้ก้าวทันเทคโนโลยีกับเมซี่อลาเดเวอร์ค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกับช่วงรอบรู้ก้าวทันเทคโนโลยีกับ เมซี่ Around the World นะคะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ที่มีการขุดค้นพบโครงกระดูกของช้างแมมมอธนะคะ บริเวณสถานที่ที่จะมีการก่อสร้างสนามบินที่เม็กซิโก ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าการค้นพบในครั้งนี้ถือเป็นซากช้างแมมมอธที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดค่ะ
ครับ
นักวิทยาศาสตร์ขุดพบโครงกระดูกช้างแมมมอธจำนวนมากใต้สถานที่ที่กำลังมีการก่อสร้างสนามบินแห่งใหม่ในเม็กซิโก โดยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นหลุมศพของช้างแมมมอธที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเท่าที่เคยค้นพบมา นักวิทยาศาสตร์สามารถขุดค้นพบโครงกระดูกช้างแมมมอธได้แล้วกว่า หนึ่งร้อย ตัว รวมทั้งพบโครงกระดูกสัตว์ชนิดอื่นๆในยุคน้ำแข็งอีกจำนวนมาก โดยกระดูกกระจายทั่วพื้นที่ที่กำลังจะกลายเป็นสนามบินพาณิชย์แห่งใหม่ของเม็กซิโก ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรุงเม็กซิโกซิตี้ราว ห้าสิบ กิโลเมตร รูเบน เมนซานิลล่า หัวหน้านักโบราณคดีอธิบายว่า เมื่อราว สองหมื่นสี่พัน ปีก่อน ฝูงแมมมอธได้เดินทางมาถึงพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยผืนหญ้าเขียวชอุ่มและทะเลสาบ ทำให้พวกมันปักหลักอยู่ที่นี่ ซึ่งเปรียบเสมือนสวรรค์ของสรรพสัตว์มากมายหลายเผ่าพันธุ์ รวมทั้งสายพันธุ์ที่เป็นต้นกำเนิดของม้า อูฐ และควายป่าด้วย หัวหน้านักโบราณคดีผู้นี้กล่าวว่า กรณีที่เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา คือสัตว์จำนวนหนึ่งออกหากินไกลจากแหล่งที่อยู่ และติดอยู่ในสถานการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งทำให้ไม่สามารถกลับออกมาได้ ซึ่งเชื่อว่าฝูงแมมมอธที่พบในหลุมศพยักษ์นี้น่าจะตายจากกรณีสันนิษฐานดังกล่าว นอกจากนี้แล้วยังมีหลักฐานที่พบว่าเมื่อราว หนึ่งหมื่น ปีก่อน มนุษย์เริ่มเรียนรู้ที่จะล่าช้างแมมมอธด้วยหอกและธนูที่ทำขึ้นเอง โดยใช้วิธีขุดหลุมตื้นๆ เพื่อดักสัตว์โบราณชนิดนี้ อย่างไรก็ตามโครงกระดูกจำนวนมากที่พบในแถบนี้ยังคงสร้างความตกตะลึงอย่างมากให้กับนักโบราณคดีชุดนี้ รูเบน แมนซานิล่า เชื่อว่ามีการขุดหาโครงกระดูกเสร็จสิ้น แหล่งโบราณคดีแห่งนี้จะเป็นหนึ่งในแหล่งค้นพบโครงกระดูกแมมมอธที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พอๆกับที่พบในอเมริกาและแคว้นไซบีเรียของรัสเซีย โดยขณะนี้ทางสนามบินกำลังวางแผนจัดนิทรรศการช้างแมมมอธในลักษณะเดียวกันกับพิพิธภัณฑ์ที่อาคารผู้โดยสารหลักของสนามบินแห่งนี้แล้วเรียบร้อย
ซึ่งการขุดพบซากสัตว์ต่างๆในพื้นที่ที่สร้างสนามบินครั้งนี้เป็นการยืนยันนะครับว่าเดิมทีหลายหมื่นปีที่ผ่านมาเม็กซิโกนั้นเคยเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารและสัตว์อีกมากมายเลยนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้พักกันอีกสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกับช่วง Amazing Insight กันต่อค่ะ
ครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการในช่วงของ Messi Insight นะครับ พาคุณผู้ชมไปดูสุดยอดนวัตกรรมช้อนกาแฟพลาสติกชีวภาพ สามารถย่อยสลายได้ ซึ่งทำมาจากวัตถุดิบจากพืชหมุนเวียนนะครับ
พลาสติกเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มนุษย์คิดค้นและประดิษฐ์ขึ้น เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน แม้จะมีประโยชน์แต่ขยะพลาสติกก่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยเหตุนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยอดธงใบมาก อาจารย์หน่วยวิจัยพอลิเมอร์แตกสลายทางชีวภาพได้ ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จึงมีความสนใจในการวิจัยและพัฒนาพลาสติกชีวภาพชิ้นนี้ขึ้นมา เพื่อทดแทนการใช้พลาสติก ช่วยลดปัญหามลพิษจากขยะพลาสติก นั่นคือพลาสติกชีวภาพชนิด พอแลคติกแอซิด หรือ พี แอล เอ ที่สามารถใช้งานแทนพลาสติกที่ไม่ย่อยสลาย เพราะ พี แอล เอ สามารถผลิตได้จากพืชหมุนเวียน เช่นข้าวโพด มันสำปะหลัง และอ้อยเป็นต้น จึงมีต้นทุนด้านวัตถุดิบต่ำกว่าพลาสติกชีวภาพชนิดอื่น
จุดเริ่มต้นที่สำคัญเลยก็ว่าประเทศไทยเนี่ยมีแหล่งวัตถุดิบที่ใช้ผลิตพลาสติกชีวภาพ พวกอ้อยและน้ำตาลมันสำปะหลัง แต่ประเทศไทยไม่มีเทคโนโลยีในการผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพเหล่านี้เลย ดังนั้นมมหาสารคามเนี่ยเป็นที่แรกที่สามารถผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพขึ้นภายในประเทศได้นะครับสำหรับเม็ดพลาสติกชีวภาพที่นิยมวิจัยแล้วก็ใช้งานมากที่สุดคือ Polylactic Acid หรือ พี แอล เอ แต่ว่าเม็ดพลาสติกชีวภาพตัวนี้เนี่ยก็มีปัญหาอยู่ก็คือมันไม่ทนความร้อน มันไม่ทนความร้อน ดังนั้นใช้กับน้ำร้อน ใช้สัมผัสกับของร้อนไม่ได้ เกิดการบิดงอ เข้าไมโครเวฟไม่ได้ ดังนั้นแนวคิดก็คือ หนึ่ง สร้างเทคโนโลยีในการผลิตเม็ดพลาสติก พี แอล เอ แล้วก็ สอง พัฒนาปรับสูตร พี แอล เอ ให้ทนความร้อนได้สำหรับใช้กับน้ำร้อน ดังนั้นสิ่งแรกที่คิดก็คือว่าเอาไปใช้กับน้ำร้อนก็น่าจะเป็นช้อนกาแฟ ช้อนส้อม ถ้วยกาแฟ ชามไมโครเวฟ ในตอนนี้อันดับแรกก็คือจะใช้เป็นช้อนกาแฟก่อน
นอกจากช้อนกาแฟพลาสติกชีวภาพนี้แล้ว นักวิจัยมีความต้องการที่จะพัฒนาต่อยอดงานวิจัย เกี่ยวกับพลาสติกชีวภาพที่สามารถใช้งานสัมผัสความร้อนได้ เช่นช้อนส้อมและพลาสติกชีวภาพที่ใช้กับเตาไมโครเวฟได้
นอกจากการผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพด้วยตัวเองแล้วเนี่ยก็ต้องมีการผสมสูตรเม็ดพลาสติกเพื่อให้เหมาะสมกับในการใช้งานแต่ละชนิด เช่น ใช้งานเป็นช้อนกาแฟ ใช้งานเป็นช้อนส้อม ใช้งานเป็นถ้วยกาแฟ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยต้องมีการปรับสูตรเล็กน้อยแตกต่างกันไป เพื่อความแข็งแรงและการทนความร้อน หรือแม้กระทั่งเข้าเตาไมโครเวฟเป็นต้นครับ
จากความสนใจในการวิจัยและพัฒนาพลาสติกชีวภาพของนักวิจัย จากคณะวิจัยพอลิเมอร์แตกสลายทางชีวภาพได้ ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สู่การคิดค้นและพัฒนาพลาสติกจากพืช ออกมาเป็นนวัตกรรมรักโลก เพื่อทดแทนการใช้พลาสติก ช่วยลดปัญหามลพิษจากขยะพลาสติกได้เป็นอย่างดี
ซึ่งการคิดค้นนวัตกรรมช้อนพลาสติกชีวภาพแบบ พี แอล เอ นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมสำคัญซึ่งคาดว่าเมื่อมีการพัฒนาแล้วจะได้รับความนิยมจากกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารต่อไปนะครับ
ค่ะปิดท้ายช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามระบบการให้น้ำในโรงเห็ดต้นทุนต่ำกันค่ะ
จากปัญหาในเรื่องของการดูแลรักษาเห็ดในโรงเรือนที่ไม่ทั่วถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรดน้ำเพื่อให้ความชื้นกับก้อนเห็ด อีกทั้งยังไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้เท่ากันในแต่ละวันของสมาชิกกลุ่มเพาะเห็ดบ้านทุ่งบ่อแป้นจังหวัดลำปาง สู่การพัฒนาระบบน้ำในโรงเห็ดแบบต้นทุนต่ำ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช ที่ได้มีการนำองค์ความรู้ในการติดตั้งและพัฒนาระบบน้ำในโรงเห็ด เพื่อเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของเห็ด มีการออกแบบและสร้างระบบน้ำในโรงเห็ดแบบต้นทุนต่ำ เพื่อควบคุมอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเห็ดในโรงเรือน
มันลงเล็ดขององเฮ็ดของมันฮอดครับ มันฮอดแล้วที่นี่ก็ พอดีอาจารย์เป็นได้งบจากสวทชมาทำ ระบบ เป็นห้องว่าไอหมอก ไอหมอกแล้วก็ในห้องเฮ็ด ทำให้ความ สร้างความชื้นในห้องเฮ็ด ทำให้เฮ็ดเดินดี อันเดิมนี่ ต่อมันจะน้อยครับ แล้วก็ที่นี่เวลาเขาพักหงเฮ็ด พัก ที่ว่าเขาบะเอาก้อนเฮ็ดออกเนี่ยเขาบ่ได้เข้าเขาบ่ได้ใจ มันทำให้เกิดเป็นตะไคร่และก็ทำให้ ต่อมันตัน แต่ของผมใจต่อ พี วี ซี นี่จะมามีตันครับ
สำหรับระบบน้ำในโรงเห็ดต้นทุนต่ำ ถูกออกแบบให้มีการเชื่อมต่อท่อน้ำเข้ากับบริเวณบ่อน้ำใกล้กับโรงเห็ด ควบคุมการเปิดปิดด้วยสวิตช์ในกล่องควบคุมด้านหน้าโรงเห็ด จากนั้นระบบจะมีการส่งกระแสไฟฟ้าผ่านแผงวงจรไปที่โซลินอยด์วาล์วในโรงเห็ด เพื่อดันน้ำไปตามจุดต่างๆของโรงเห็ด ในรูปแบบของละอองน้ำเล็กมากจนดูคล้ายกับหมอก และละอองน้ำที่เล็กมากนี้ สามารถระเหยไปได้อย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถลดอุณหภูมิและเพิ่มความชื้นในบริเวณที่เพาะเห็ดได้เป็นอย่างดี ขณะที่อุปกรณ์ในการจ่ายน้ำ ทางผู้ประดิษฐ์ได้มีการประยุกต์นำท่อ พี วี ซี มาใช้ปล่อยน้ำทั้งระบบ ทำให้ไม่พบเจอปัญหาอุดตันภายในท่อ เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ท่อเหล็กแบบเดิม อีกทั้งยังมีราคาที่ถูกลงกว่าเดิมมาก นอกจากนี้ยังสามารถตั้งเวลาเปิดปิดน้ำได้ที่กล่องควบคุมด้านหน้า ตั้งเวลาเป็นกิจวัตรในทุกวันได้ โดยระบบทั้งหมดเป็นระบบแบบกึ่งอัตโนมัติ สั่งการล่วงหน้าได้ และสามารถที่จะยืดหยุ่นตามสภาพอากาศได้เช่นกัน หากวันไหนฝนตก ผู้ใช้งานสามารถเปิดน้ำหนึ่งหรือสองแถวได้ วันใดที่อากาศร้อนจัดก็สามารถที่จะเปิดน้ำได้ครบสามแถวได้เช่นกัน
ได้รับการสนับสนุนจาก สวทช และอาจารย์ลวิภายงประยูนครับ ในเรื่องการทำความเย็นในโฮงเห็ด ผมก็ได้งบมาสามสมาชิกในกลุ่มสามคนอ่ะ บ้านลุงอายหลังหนึ่ง บ้านลุงม่วนหลังหนึ่งครับ
จะเห็นได้ว่าระบบน้ำในโรงเห็ดต้นทุนต่ำ ถือเป็นหนึ่งในแนวคิดของเกษตรกรที่ต้องการยกระดับการดูแลผลผลิตของตนเอง โดยองค์ความรู้ทางวิชาการผสมผสานเข้ากับองค์ความรู้ท้องถิ่น ซึ่งในปัจจุบันทางสมาชิกกลุ่มเพาะเห็ดบ้านทุ่งบ่อแป้นจังหวัดลำปาง ได้มีการเผยแพร่องค์ความรู้ และการบริหารจัดการของระบบน้ำในโรงเห็ดไปยังชุมชนต่างๆอีกด้วย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบในเรื่องของการบริหารจัดการสำหรับการเพาะเห็ดนะคะ ก็ถือว่าระบบนี้สามารถที่จะช่วยให้ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิต
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของรายรับที่จะได้รับด้วยค่ะ
ครับและนี่คือทั้งหมดกับ Most News ของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกับเราได้ในครั้งต่อไปช่วงนี้เราคนพร้อมทีมข่าวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ